ค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ คลิปนี้ก็จะเตรียมทำหน่อไม้ดองนะคะ ก็ หน่อไม้ก็สูงขึ้นเยอะแล้วนะคะ เตรียมทำหน่อไม้ดอง อันนี้เป็นหน่อไม้กิมซุงนะคะค่ะหน่อใหญ่ๆ เนื้อจะขาวนะคะ กิมซุงเวลาทำไปหน่อไม้ดองมันก็จะไม่ค่อยดำมากนะคะค่ะเนื้อก็จะขาวก็จะสวยนะคะสำหรับหน่อไม้กิมซุงนะคะ ที่จะทำที่ก็ทำหน่อไม้ไร่บ้าง หน่อไม้ไผ่ป่าบ้างนะคะเราก็เลือกเอาหน่อไม้ที่ แบบที่ทำแล้วอร่อยนะคะค่ะหน่อไม้ดองนะคะไปะ ไปดูขั้นตอนวิธีการทำนะคะ เราก็จะสับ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 หน่อไม้นะคะ สับให้มัน เป็นชิ้นใครชิ้นมันตามความชอบว่าใครชอบแบบไหนนะคะค่ะสับแล้วก็จะเอาไว้ แช่น้ำเกลือไว้หนึ่งคืนนะคะ แช่น้ำเกลือไว้หนึ่งคืนทิ้งไว้ เสร็จแล้วพอจากหลังจากหนึ่งคืนนะคะค่ะ เราก็จะ นำนะคะหน่อไม้ซาวขึ้นมานะคะซาวขึ้นมานะคะ จากน้ำแล้วก็มาล้างน้ำเปล่านะคะ ให้สะอาดนะคะสักสองน้ำนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปขยำเกลือไปคั้นน้ำเกลือนะคะ ขยำขยำขยำนะคะ ให้หน่อไม้นิ่มหน่อไม้อ่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่เกลือก็เยอะพอสมควรนะคะ แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะนำไปใส่กระปุกหรือใส่ขวดนะคะ บรรจุภัณฑ์นะคะ เพื่อเก็บไว้กินได้เป็นปีเลย อันนี้ขั้นบอกวิธีขั้นตอนคร่าวๆนะคะ ให้ เอฟ ซี ฟังทำแค่ไม่ถึงกี่นาทีนะคะไปะสับหน่อไม้กันค่ะ ไม้ของเราก็จะหน่อใหญ่มากเลยนะคะ นี่เราก็จะสับนะคะหรือที่เราจะชอบแบบไหนนะคะ ดูนะคะ วิธีการทำนะคะ มันก็ไม่ยากนะคะ สับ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 บางคนก็แบ่งแล้วแต่หน่อไม้นะคะ ก็พันนี้เราจะแยกอีกกระปุกหนึ่งนะคะ อีกพันหนึ่งเราก็จะแยกอีกกระปุกหนึ่งนะคะค่ะ หลายๆหน่อไม้นะคะ สับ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 อย่างนี้นะคะ ให้เป็นเนื้อละเอียด สับใส่กะละมังนะคะ กะละมังนี้ก็ลุงช่างนะซื้อมาให้นะ กี่ปีแล้วหลายปีแล้ว เอามาเลี้ยงด้วงนะคะกะละมังเลี้ยงด้วง สับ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  ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อ่อนนะหน่อไม้ พอเราปอกหน่อไม้มาเรียบร้อยแล้ว ไม่ดราม่านะ เอฟ ซี ไม่ได้ใส่ถุงมือ นี่นะคะเนื้อสับแป๊บเดียวนะคะ สับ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 ต่อไป สับแล้วค่อยไปแช่น้ำเกลือนะคะ แล้วก็สับนะคะ สับสับสับอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ นี่แล้วก็จะนำไปแช่น้ำนะคะ สับให้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ ที่ผ่านมาหน่อไม้ก็สวยๆนะคะ หอมหอมหน่อข้าวขาวสูตรที่ทำแล้วให้มันขาวนะคะ ไม่ให้ดำนะคะ ก็จะทำสูตรนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวสับต่ออีกค่ะ สับเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปแช่นะคะ ดู ได้เยอะมากเลยนะคะ ได้เยอะจริงๆ ค่ะ ได้เยอะ เดี๋ยวจะนำไปแช่น้ำเกลือนะคะ แช่น้ำเกลือ นี่นะคะ แล้วก็เติมน้ำนะคะ ใส่น้ำให้ท่วมหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวมาเติมอีกนะคะ ค่ะ แล้วก็จะนำเกลือนะคะ แช่ไว้นะคะ หนึ่งคืนนะคะ นำเกลือมาใส่ ใส่ไปเยอะๆเลยก็ได้นะคะ สลับเกลือนะคะ กะเอานะคะ สัก สองสามกำมือนะคะ เกลือนี่ใส่เพื่อไม่ให้หน่อไม้ดำนะคะ แช่ไว้ประมาณหนึ่งคืนนะคะ นี่นะคะ ซาว ซาวลงให้เกลือมันละลายนะคะ ลงไปข้างในนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ เราก็จะมาซาวออกนะคะ ให้หน่อไม้ ขาว นี่แหละสูตรแบบ แล้วก็เวลาเราตอนตื่นเช้ามาเราก็จะซาวออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วหน่อไม้ก็จะนิ่ม หน่อไม้ก็จะอ่อนนะคะ เพราะว่าโดนน้ำเกลือไว้แล้วนะคะ ค่ะ ใส่อีกนิดหน่อย อีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ ค่ะ หน่อมันเป็นแบบสูตรแบบ หน่อไม้อ่อนนิ่มขาวเก็บไว้ได้นานนะคะ เป็นปีนะคะ สูตรนี้นะคะ ดูนี่ก็โอ้ยสวยขึ้นมาแล้วนะคะ แตกกอออกมาเยอะมากเลยนะคะ นี่เนี่ยที่แม่พี่สายบุญให้มานะคะ ค่ะสปันก็ขยายแล้วขยายอีกก็ไม่ได้ เพราะว่าไก่มันเยอะนะคะ ไก่มันเยอะ ก็ว่าจะออกมาก็โอ้ไม่รู้จะไว้ตรงไหนนะคะ ซ่อนไก่ไว้ดีนะคะ นี่ก็กอใหญ่ สวยยังไม่ได้หาปุ๋ยอะไรมาใส่อะ เดี๋ยวใบนี้ใบมันอันนี้เดี๋ยวช่วยเขาก่อน เผื่อให้เขาผลิใบออกมา ไม้ใบด่าง สวยมาก ค่ะ สวยมาก นะคะ วันนี้นะคะต่อด้วยเมนูส้มตำนะคะ ส้มตำยามบ่ายนะคะก็ส้มตำยามบ่ายของฝีมือสาวปานเองนะคะ ใส่ปลากระดีนะคะนี่พี่อ้อยนะคะให้มานะคะปลากระดี อร่อย นี่ปลากระดีปลาสร้อยนะคะ เมนูชอบนะคะ นี่ค่ะ อร่อย ยั่วๆใส่ปูดองด้วย ปูคายนะโอ้ลืมซื้อน้ำว่าแล้วลืมซื้ออะไรลืมซื้อน้ำแข็งมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะแม่พักอยู่แต่ถังนะแม่ พักกลับนะ นี่ตอนเป็นตอนเลยนะคะ ค่ะ แซ่บ อย่าบอกใครเชียวนะคะ ว่าอร่อยมากเลยนะคะ ค่ะเมนูนี้นะคะ ทำเองกินเอง นักเลงพอนะคะ ค่ะ มาเด้อเห็นลุงแซมไปแล้วไปละ มาเร็ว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  ลุงแซมไปแล้ว วิ่งเจ้นไปเลยนะ มาเร็ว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  มา เชื่อนะ นี่นะคะ ส้มตำกินกับผักนะคะ ค่ะ โอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะสาวปานก็จะขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะมาค่ะมาค่ะกินโรดจากอีกนะค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ